คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับพร้อมบ้านนะครับเป็นบ้านสวนเนื้อที่ 10 ไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองบัวหมู่ที่ 10 นะครับตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับพร้อมบ้านนะครับเป็นบ้านสวนเนื้อที่ 10 ไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองบัวหมู่ที่ 10 นะครับตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นบ้านสวนนะครับมีเสาไฟฟ้าแรงต่ำนะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งบ้านของเราไปในประมาณสัก 60 เมตรแค่นั้นเองนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับบ้านของเราเนี่ยจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลัก ทางหลวงชนบทหมายเลข 1025 นะครับเส้นเชื่อมระหว่างถนนมิตรภาพเข้าไปยังตัวอำเภอโนนสูงนะครับห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปประมาณ 500 เมตรนะครับจะเห็นรถวิ่งเยอะๆเลยนะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปประมาณ 500 เมตรนะครับแปลงนี้นะครับลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพหมายเลข 2เข้ามาอีกประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับเดินทางไปยังตัวอำเภอโนนสูงก็ 6 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายนะครับอธิบายในส่วนของ หน้ากว้างนะครับของ ตัวบ้านนะครับ ที่ดินนะครับ10 ไร่นะครับจะมีหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็จะมีคลองระบายน้ำนะครับเป็นคลองลำรางระบายน้ำอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ ก่อนถึงถนนคอนกรีตนะครับ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 65 เมตรนะครับที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับก็จะเป็น ถนนที่ใช้ร่วมกันนะครับของเราจะมีแนวเขตอยู่ตรงกลางนะครับเป็นถนนดินที่ใช้ร่วมกันกับแปลงที่อยู่ด้านในนะครับแนวเขตของเราจะอยู่ห่างจากเสารั้วลวดหนามเนี่ยมาประมาณ เมตรครึ่งนะครับเป็น ถนนที่ใช้ร่วมกันกับแปลงข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมด้านในนะครับด้านในก็จะมีบ้านปูนชั้นเดียวนะครับขนาดกว้าง6 คูณ 10 เมตรนะครับบ้านหลังนี้เลขที่116 หมู่ที่ 10นะครับ สร้างมาแล้วประมาณ 7 ปีได้นะครับจะมีแนว ต้นมะขามเทศนะครับที่ทางเจ้าของได้ปลูกไว้นะครับ หลังนี้นะครับเจ้าของต้องการขายนะครับเนื่องจากไม่มีเวลามาดูแลนะครับก็จะมีการมาตัดแต่งกิ่งไม้นะครับมาตัดหญ้านะครับมาให้อาหารปลาบ้างนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับจะมีสระน้ำอยู่1ลูกนะครับเนื้อที่ประมาณ100 ตารางวานะครับมีศาลา กลางน้ำนะครับอยู่ด้วย1หลังนะครับภายในสระน้ำก็จะมีปลานิลนะครับที่ทางเจ้าของได้เลี้ยงไว้นะครับตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะของตัวบ้านนะครับขนาดกว้างประมาณ6 คูณ 10 เมตรนะครับ ด้านในก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับเป็นห้องโล่งๆปัจจุบันใช้ทำเป็นที่เก็บอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับไม่ได้มาอยู่อาศัย ไฟฟ้าก็จะเป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะครับเป็นไฟพิเศษนะครับ ดึงออกมาจาก เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะครับห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปก็ประมาณสัก 60 เมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับจะเป็นถนนด้านหน้านะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงเนี่ยมาประมาณ 6 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ 40 กิโลเมตร บริเวณตัวบ้านนะครับทางเจ้าของก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับเนื้อที่ประมาณสัก ไร่ครึ่งนะครับมีสระน้ำนะครับ ประมาณ100 ตารางวานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับบริเวณศาลานะครับศาลากลางน้ำนะครับ ปัจจุบันก็จะมีสภาพผุพังบ้างนะครับสำหรับในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะทำติดกับตัวบ้านนะครับบริเวณทางด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะให้ดูโครงสร้างของหลังคานะครับหลังคาก็จะเป็น เมทัลชีตนะครับโครงเหล็กนะครับ สร้างมาเพียง7 ปีแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของศาลานะครับ นี่นะครับศาลา ที่อยู่กลางสระน้ำนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาปรับปรุงมาพัฒนาต่อจากทางเจ้าของเดิมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปพูดคุยนะครับบริเวณด้านบนศาลานะครับเนื่องจากบันไดนะครับบันไดก็จะชำรุดบ้างนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นทางนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นในส่วนของศาลาที่อยู่กลางสระน้ำนะครับ จะมีปลานะครับเยอะมากเลยนะครับ เป็นปลานิลนะครับที่ทางเจ้าของได้ปล่อยไว้นะครับ น้ำก็จะมีอยู่ประมาณสัก เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของสระน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของขอบสระนะครับก็จะเป็นแนว ต้นมะขามเทศบ้างนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างๆนะครับสำหรับมาปลูกเพิ่มเติมได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เสาไฟฟ้าจะอยู่ด้านโน้นเลยนะครับที่ผมชี้ให้ดูจะเป็นทางเข้าบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับด้านนู้นจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับบ้านหนองบัวนะครับหมู่ที่10นะครับ ถัดจากสระน้ำไปนะครับก็จะเป็นที่นานะครับเป็นที่นาแปลงใหญ่ๆ ปรับแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน3แปลงเกือบเท่าๆกันเลยนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับตัวบ้านก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ราคานะครับแปลงนี้เจ้าของบ้านนะครับตั้งราคาขายไว้ที่ ยกแปลงนะครับ2,800,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเนื้อที่10ไร่เต็มนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะมีบ้านสวนนะครับมาปรับปรุงมาพัฒนานะครับมาดูแลต่อจากทางเจ้าของเดิมได้นะครับหลังนี้ถือว่าบรรยากาศเงียบสงบนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ได้อยู่ในชุมชนแออัดจนเกินไปนะครับถัดไปก็จะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับก็จะมีด้วยนะครับของเราเนี่ยสามารถที่จะมา ดึงไฟฟ้าแรงต่ำนะครับเข้ามายังตัวบ้านของเราได้นะครับปัจจุบันยังใช้เป็นไฟฟ้าชั่วคราวอยู่นะครับ มาปรับปรุงมาพัฒนานะครับมาตกแต่งนะครับอีกเล็กน้อยนะครับก็จะเป็นบ้านสวนที่สวยงามนะครับเนื่องจาก เจ้าของได้ทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเราเพียงมา พัฒนามาดูแลต่อแค่นั้นเองนะครับขายยกแปลงบ้านสวน มีบ้านเลขที่พร้อมนะครับพร้อมที่ดิน10ไร่นะครับขายเพียง2,800,000 บาทแค่นั้นเองห่างตัวเมืองโคราชมาเพียง40 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างกรุงเทพมหานครก็ประมาณ280 กิโลเมตรบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 165 เมตรนะครับในเขตพื้นที่บ้านหนองบัวหมู่ที่10นะครับตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านใดที่ฟังไม่ทันนะครับอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับขอดูโฉนดที่ดินก็กดเข้าดูพิกัดใต้คลิปนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของเราก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0814133164 ในส่วนของ ID Line นะครับก็จะเป็น @pakin999 นะครับจะเป็นเบอร์ไลน์ของทางทีมงานของเรา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ